สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ลูกค้าของ มายด์ ฟอร์ดออโต้ ทุกท่านเลยนะคะ เจอกันกับ Mike นะคะ ก็พาชมอีกเช่นเดิมนะคะ รถที่ Mike พาชมในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นตัว Next Gen Everest นะคะ เป็นตัว Titanium Plus นะคะ เป็นขับสองอ่าสำหรับตัวนี้จะมาพร้อมกับเครื่องยนต์นะคะ ดีเซล สองจุดศูนย์ ตัวนี้ สองร้อยสิบ แรงม้า ห้าร้อย แรงบิดนิวตันเมตร มาพร้อมกับเครื่องยนต์นะคะ ไบเทอร์โบ เกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีดด้วย สำหรับรุ่นนี้ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนสี่พัน บาท แต่ไฮไลท์ของคันนี้นะคะ ก็คือเป็นสีพิเศษนั่นเอง ก็คือจะมาเป็นสีส้ม จะมีค่าแม่สีนะคะ อยู่ที่ หนึ่งหมื่น นะคะ สองพัน บาท ก็คือคันนี้ก็เป็นรถของพี่เมธีนะคะ เดี๋ยวจะเดินทางมารับที่โชว์รูม Ford Auto Gallery ปทุมธานีของเรานะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่ารถคันนี้เราตกแต่งอะไรไปบ้าง แล้วก็เขามีออปชันอะไรเข้ามาบ้างนะคะ เดี๋ยวมายเริ่มในส่วนของตัวชุดตกแต่งก่อนเลยเนาะอ่าเริ่มที่ตัวชุดกระจังหน้าเลยนะคะ ตัวนี้ลูกค้าก็จะเปลี่ยนเป็นตัวฟอนต์ เอฟ โอ อาร์ ดี ที่เป็นทรงของ Raptor จะใช้เป็นตัวสีดำตัดด้วยสีส้มก็คือสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ คือสวยงามแล้วก็ลงตัวมากๆเลย แล้วก็มาพร้อมกับตัวไฟ แอล อี ดี สามดวงแบบนี้อ่า ในเรื่องระบบนะคะ ความปลอดภัยของเขานะคะ ตัวนี้เขาจะมาพร้อมกับตัวกล้องนะคะ สามร้อยหกสิบ องศา อ่ารอบคันเลยนะ แล้วก็ทั้งเซ็นเซอร์หน้าแล้วก็เซ็นเซอร์หลังให้กับคุณลูกค้าด้วย มาพร้อมกับระบบนะคะ ช่วยโทรฉุกเฉิน ระบบป้องกันล้อล็อกนะคะ เอ บี เอส กระจายแรงเบรก อี บี ดี และระบบนะคะป้องกันนะคะ การลื่นไถลของ อี เอส พี แล้วก็ อาร์ โอ เอ็ม ก็คือป้องกันการพลิกคว่ำนั่นเอง ในถุงลมนิรภัยนะคะของอ่าเอเวอเรสต์คันนี้มีให้กับคุณลูกค้าถึง เจ็ด จุดกันเลยทีเดียวอ่าแล้วก็มีสัญญาณนะคะ เตือนการขโมยให้กับคุณลูกค้าด้วยไฟหน้าของเขานะคะจะมาพร้อมกับตัวไฟหน้า แอล อี ดี นะคะ เป็นไฟ Daylight นะคะ ให้กับคุณลูกค้าด้วย แล้วก็ในส่วนของตัวไฟตัดหมอกก็เป็น แอล อี ดี เช่นกันอ่าแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูด้านล่างกันนิดนึง เพราะลูกค้าบางท่านก็คือยังไม่ได้ชมคลิปเนาะ ทุกคลิปตัวนี้เขาก็จะมีตัวลากจูงให้สองฝั่งเลยนะ อ่าตัวนี้สามารถแบบว่าใช้งานได้จริงด้วย แล้วก็สำหรับตัวกันชนด้านหน้าตัวนี้ ถ้าลูกค้าต้องการบอกว่าเฮ้ยน้องไม้พี่อยากทำสีเป็นสีดำได้ไหมอ่าตัวนี้เราสามารถทำให้กับคุณลูกค้าได้เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวด้านข้างนะคะ เขาก็จะมาพร้อมกับตัวซุ้มล้อนะคะ เป็นขนาด สี่ นิ้ว อันนี้พี่เมธีเป็นคนเลือกเองเลยนะ อ่า แล้วก็มาบวกกับตัวยางนะคะ เป็นยางของ Amp ซีรีส์ยาง สองเจ็ดห้า ห้าห้า อาร์ ยี่สิบ มาพร้อมกับล้อแม็กนะคะ เป็นงานของ Hot Thai คือบอกได้เลยว่าสวยแล้วก็ลงตัวมากๆ คันนี้นะคะ ไมค์ได้ทำการยกหน้านะคะ ให้กับคุณลูกค้าหนึ่งนิ้วด้วยนะคะ ก็คือจะทำให้ตัวรถดูสูงด้วย บวกกับตัวยางก็คือแบบว่าเอาง่ายๆคันนี้ก็คือ สปอร์ตด้วยออฟโรดด้วยก็ว่าได้นะคะ แล้วก็อ่าถ้าสังเกตง่ายๆเลยไทเทเนียมของเรานะคะ เขาก็จะมาเป็นสีโครเมียม ไม่ว่าจะเป็นตัวมือจับหรือว่าตัวกระจกนะคะ แล้วก็ตัวอ่าขอบประตูด้านข้าง ตัวนี้ก็จะเป็นไทเทเนียม สัญลักษณ์ของเขาก็เป็นไทเทเนียมเหมือนกัน อ่ากล้อง สามร้อยหกสิบ องศาของเรานะคะ ก็จะมีอยู่จุดนี้ด้วยนะคะ ก็คืออยู่ตรงกระจกนะคะ ทั้งสองฝั่งให้กับคุณลูกค้าเลย ฟิล์มตัวนี้นะคะไมค์ได้ทำการติดให้กับคุณลูกค้า หกสิบแปดสิบ รอบคันเลยอ่าตัวนี้ก็คือแบบกำลังดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็ในช่วงล่างของเขานะคะ เขาจะมาพร้อมกับตัวหน้าเลยนะคะ อิสระปีกนกนะคะ คือ สอง ชั้นเลย แล้วก็ด้านหลังมาพร้อมกับคอยสปริงนะคะ แล้วก็พร้อมวัดลิงก์ตัวนี้ก็คือทำให้รถดูแบบว่า นิ่มนวล เออ ดิสเบรกสี่ล้อด้วยนะคะสำหรับตัวนี้คือเอาง่ายๆเลยคือคุ้มค่ามากๆนะ ค่ะในส่วนของตัวด้านหลังนะคะ เขาจะมาพร้อมกับตัวไฟท้าย แอล อี ดี นะคะ เป็น signature ก็ว่าได้นะคะ ก็คือสวยงามมากๆเลย แล้วก็เป็นตัวคาดหลังเอเวอเรสต์ก็ยังเป็นสีโครเมียมเหมือนเดิมนะคะ เออ แล้วก็ตัวกล้องถอยให้กับคุณลูกค้าเซ็นเซอร์ตัวนี้อย่างที่ไมค์บอกมีทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลัง อ่า แล้วก็ที่ปัดน้ำฝนด้านหลังให้กับคุณลูกค้าด้วย แล้วก็อันนี้ก็คือแบบว่าขออนุญาตพี่เมธีแล้วว่าเออฝากสติกเกอร์ มายด์ ฟอร์ดออโต้ ไว้ด้วยนะคะ พี่อย่าเพิ่งแกะออกนะอะไรอย่างนี้อ่ะไม่ใช่ <laughs> อันนี้ก็คือขออนุญาตพี่เมธีเรียบร้อยแล้วนะคะอ่าสำหรับในส่วนของตัวฝาท้ายของเขานะคะ ก็คือเป็นฝาท้าย hands-free ตัวนี้นะคะ แค่แบบว่าเรามีกุญแจอยู่ใกล้ๆ เราจะถือของเยอะแค่ไหนหรือว่าอะไรแค่ไหนเพียงแค่ว่าเราเตะเท้าเข้าไปนะคะ ตัวนี้ก็คือฝาท้ายก็คือเขาจะเปิดแบบนี้เลยอ่าสะดวกสบายมากๆเลยนะคะ แล้วก็เบาะนะคะ แถวที่สามเราสามารถปรับไฟฟ้าได้ นี่เลย ปรับขึ้นลงได้ตามแบบว่าสะดวกเลยนะคะ ก็จะมีปุ่มอยู่ด้านข้างตัวนี้ นะคะ ปุ่มของเราจะอยู่ด้านข้าง พับลงก็ได้ นี่แบบนี้เลย และในส่วนตัวนี้นะคะ ไม้ก็ติดตั้งในตัวพรม หกดี ให้กับคุณลูกค้าด้วย อันนี้พี่เมธีก็เป็นคนเลือกเองนะคะว่าอ่าเอาเป็นตัวสีดำนะคะ ตัดได้สีแดงสวยๆแบบนี้เลยก็คือเข้ากันมากๆเลย เอาง่ายๆเลยทำให้รถดูหรูขึ้นดูสปอร์ตขึ้น เวลาเราจะปิดนะคะ ตัวนี้สามารถที่กุญแจก็ได้หรือว่าตรงนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าเราจะ ใช้เท้าก็ได้เช่นกันอ่า นี่เลยดูรอบๆคันกันไปเลย บอกได้เลยว่าคันนี้คือแบบว่า ก็คือรองท็อปอะเนาะจะไม่ให้หล่อให้เท่ได้ยังไงอ่า เดี๋ยวไม้พามาดูนะคะ ภายในนิดนึงนะคะสำหรับตัวภายในของเขานะคะ เขาจะมาพร้อมหน้าปัดนะคะดิจิตอล สิบสอง นิ้วอ่าตัวนี้สามารถแบบว่าดูรายละเอียดนะคะ แล้วก็สามารถควบคุมได้ที่พวงมาลัยก็คือเป็นปุ่มแบบว่า cruise control ได้เลยนะคะ เพราะว่าพวงมาลัยของเราก็จะเป็นตัวพวงมาลัยไฟฟ้าด้วยอ่าแล้วก็มาพร้อมกับหน้าจอกลางนะคะ Sync สี่ ขนาด สิบสอง นิ้วด้วยกันตัวนี้สามารถนะคะสั่งงานด้วยเสียงได้อ่ารองรับนะคะ Wireless Apple CarPlay แล้วก็มีระบบ Ford Plus เข้ามา แล้วก็มีแท่นชาร์จตัวไร้สายให้กับคุณลูกค้าด้วย อันนี้ก็คือแบบคุ้มมากๆ ล้ำมากๆ แล้วไมค์ขอ present ตัวภายในนิดนึง เวลาตอนกลางคืนอ่ะ เออ ตรงแผงประตูนะคะ ก็คือคนขับนะคะ แล้วก็ผู้นั่งเนาะ เออ เขาจะมีไฟที่สวยมากๆเลยนะคะ อันนี้ก็คือเป็นไฟแบบว่า อ่า แอล อี ดี ให้กับคุณลูกค้าด้วยอ่าแล้วไมค์จะพูดถึงนะคะในเรื่องของระบบการขับขี่นิดนึงอ่าตัวนี้เขาจะมาพร้อมกับระบบช่วยเบรกอัตโนมัติด้วยนะ ระบบควบคุมนะคะ ความเร็วแบบรักษาระยะห่างก็คือ Stop and Go ให้กับคุณลูกค้า ระบบควบคุมรถในช่องทางด้วยนะ เออ แล้วก็มีการนะคะเตือนกันชนด้านหน้าให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ แล้วก็ตรวจจับนะคะรถในจุดบอดอ่าระบบป้องกันการชนเมื่อถอยหลัง ระบบช่วยหักพวงมาลัย แล้วก็ระบบช่วยควบคุมนะคะรถหลังจากกันชนด้วยนะคะ แล้วก็ระบบตรวจจับลมยางให้กับคุณลูกค้า บอกได้เลยว่าคันนี้ก็คือแบบว่าเอาง่ายๆ ทั้งอุปกรณ์ภายในความปลอดภัย โหมดการขับขี่นะคะ แล้วก็ความสปอร์ตของภายนอก และยังไม่พอเขามาพร้อมกับตัวสลูปด้านบนด้วยนะคะ ตัวนี้ก็คือเอาง่ายๆก็คือเป็นการชมวิวหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเออเพิ่มบรรยากาศนะคะ ให้กับแบบว่าเวลาเราไปท่องเที่ยวหรือว่าอะไรอย่างนี้อืมสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Next Gen Ranger หรือว่า Next Gen Everest นะคะ ก็สามารถนะคะติดต่อมาได้เลยนะคะ ที่ ศูนย์ แปด เก้า สอง สี่ สอง สี่ ศูนย์ เจ็ด สาม นะคะ มายินดีให้คำปรึกษาอยากได้โปรโมชั่นแบบไหน ชุดแต่งในไลฟ์สไตล์ไหนคุยกับไมค์ได้ตรงๆเลยนะคะไมค์พร้อมเปิดใจที่จะคุยกับคุณลูกค้า คุณลูกค้าก็ต้องเปิดใจคุยกับไมค์ด้วยนะสำหรับวันนี้นะคะไมค์ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ